ย จน
หาใหญ่แฮงครับ
จนจะกินเสียบนอนรับแห้งเลยจ้ะโอ้ยนอนเซยดอกบางไงเลย โอ้ดอกนี้ก็สิเปื่อนเด้อจ้ะมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวจะไปล้างเอาจ้ะ อืม
อู้ดอกอ้วนๆเลยครับ
ผมดอกใหญ่ครับขาใหญ่จ้ะ โอ้ยเต่าใหญ่
อู้ อู้งามแฮงครับ
ดอกใหญ่เลยจ้ะ
งามอีหลี อู
เออ้
งามคักงามแน่ คุณน่ะ
สุดยอดเลย
อู้ งามครับ
อืมขอเห็ดเป็นหมูดีแห้งมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ อู
ดอกเห็ดมื้อนี้มาปวดแท้แต่
้ดอกเพิ่นครับ บานกับบานงามๆเลยเนาะ
นี่จ้ะ
ล่างตุบมุกเต็มมิบเลยครับ อู้
เห็ด
ดอกเห็ดครับมื้อนี้
งามแห้ง
สุดยอดแฮงนะ งามอีหลีครับอู้ย
ผม
อู้
หลายแห้งเก็บมาหลายดอกแล้วเนาะ
สิพอสิบแล้วบ่ เออ
ยังก็อีกหลายเด้อแต่ว่ามันสิได้พอยี่สิบอยู่บ่ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันจันทร์เนาะ
แม่นครับ
จันทร์ที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันราชนองกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเฮามันก็อยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะจ้ะจังหวัดยโสธรเนาะเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเบิดคืนจนตอนนี้ก็ยังรินอยู่เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพายุเพิ่นว่าเขาวันที่สิบสี่ฮอดยี่สิบเนาะ
แม่นครับ
กับลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้เนาะฝนตกรินแบบนี้เนาะว่าบาลานสนองสิไปเก็บเห็ดดนปานใดเนาะฝนสิตกห้ามเฮาก่อนบ่เนาะแล้วก็บาลานสนองสิหมานบ่นะจ้ะ
แม่นครับ ครับ ครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่าเฮาสองคนสิหมานบ่เนาะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า อืมดอกแรกของคลิปมันเป็น เห็ดไข่เขียวจูงงามๆคือกันเนาะ
แม่นครับ
นี่กระตาเฮา
ฝนก็ตกเด้อ
อันนี้บ่ได้ห้องตาเด้อแต่พอฝนเพิ่นตกเนาะ นี่แล้วน้องก็เก็บมาเนี่ยแหละเด้อแต่อยู่ข้างรถเนาะ
แม่นครับ
มันหมานเด้อหล่นตาเต็มตาหมู่บ้านเด้อ ทางนี้ฝนตกบ่แห้งเท่าทางบ้านทะนงเด้อแต่บ้านทะนงนี่ตกแบบแห้งเบิดคืน ว่านี่เพิ่นยังบ่ทันได้ทะลุใบไม้ลงมาอยู่จ้ะ จน
หาใหญ่แฮงครับ
จนจะกินเสียบนอนรับแห้งเลยจ้ะโอ้ยนอนเซยดอกบางไงเลย โอ้ดอกนี้ก็สิเปื่อนเด้อจ้ะมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวจะไปล้างเอาจ้ะ
ขาครับ ได้ใส่แฟตซอยเด้อครับเพราะว่าเขามาในป่าเพิ่นอยากมืดอยู่ครับ มันฟ้าครึ้มนำ
อืม ขาเป็นปวกจอ อืม
อู้ดอกอ้วนๆเลยครับ
ผมดอกใหญ่ครับขาใหญ่จ้ะ
ฝนก็ลงเม็ดมาแห้งมาเรื่อยเลย อะไรเนาะมันนะ หัวขาวเลยครับ
อืม
เห็นไหม
เห็นบ่
พอมันเฮ็ดพี่เบื่อเนี่ยมา
ให้มันขาเพิ่นสิยาวลงเบิดแฮง เห็นแต่ดอกหานเพิ่นดอกอีหลีบ่คันได้เห็นเด้อจ้ะเห็ดปวกนี่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยเต่าใหญ่
อู้ อู้งามแห้งครับคุณ
ดอกใหญ่เลยจ้ะ
งามอีหลี เห็นไหม ขนาดฝนตกเลยนี่
อยู่ใต้ใบตองบ่เป็นหยัง
โอ้ดอกนี้ครับ จุ่มจุ่มใหญ่กันครับ
โอ้ย จุ่มจุ่มใหญ่คักจ้ะ
จุ่มอวมเลยเนาะ
อือ
งามคักงามแน่ คุณน่ะ
สุดยอดเลย
อุ้ย เต่าใหญ่ครับ
อืมแต่ดอกบิ๊กๆมันนี่
งามคักงามแน่
สุดยอดเลยเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดเอาเด้อจ้ะ อืม อืม เอาลงเลย
มันสะท้อนแสงอย่างนี้ครับ
อืม
สวยงามนะครับ
อืม อืม ยังคมความงามอยู่นะจ๊ะ
ครับ
อืม
งามเลยครับ
ต้องจนขึ้นล่ะ
เข้าอยู่บ่
ฮะ
ได้อยู่บ่
ดอกนี้เป็นติดลาจ้ะเพิ่นบ่
บ่ ดอกน้อย
แม่น
หาดอกครับอยู่ด้วยกัน
อืม นี่ขา
ได้บ่
แข็งดีว่าซั่น
เอา
โอ้ขาหักซ้ำ เดี๋ยวขาเพิ่นก่อน ไปปิ้งป่น
ดอกใหญ่เนาะมันเนาะ
นี่จ้ะ
อืมงามครับ
อืมพอเฮ็ดเป็นหมู่ดีแฮงมื้อนี้เนาะ
นี่ครับ นะ
ละสองละสามละสี่ละห้าอีกจ้ะ
ดอกใหญ่งามเด้อครับมื้อนี้
นี่ ถ้าบ่ถือฝนยังสิสะอาดคักเนาะ
แม่นครับ
เสียทีแต่ฝนตกใส่จ้ะแต่ว่าก็ยังงามคือเก่าเนาะ
แม่นครับ อู
ดอกเห็ด้มันนี่มาปวดแทงแต่
ดอกเพิ่นครับ บานกับบานงามๆเลยเนาะ
นี่จ้ะ
ล่างตุมุติมีเลยครับ
กำลังซุ่มยุ่ม <laughs> กำลังยังก็ยังก็
ล่างตุมุติมี
บ่แม่น
เออจุ่มกับจุ่มงามเลยครับ โอ้ย
เห็ด
ดอกเห็ดครับมื้อนี้
งามแฮง
สุดยอดแฮง
แต่ว่าคันฝนบ่ตกก็สิบ่หยังปานใดเนาะ
แม่
ว่าพี่น้องสิไต่กันคืนเนาะ
โอ้ยพุ่นน่ะ งามอีหลีครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ออกเป็นหมู่เนาะห่มนี่เก็บมาหลายดอกแล้วเด้อจ้ะ
แต่ดอก แม่ครับ ผลดอกนี้ครับน้องเงินได้บ่ดอก นั่น แนมไปมันเป็นดอกเห็ดละ
อะไร
เห็นบ่
แม่นอยู่
โอ้ย
คือโค้งขนมขาดเนี่ย
โอ้เพิ่นคือ เพิ่นคือปีนทองนี่
มันปีนี้ยืนขับโล
บ่
ท่งสาบ
โค้งคำนับ
อืม
โอ้ยังขึ้น พันเบิดพันเบิด
เห็ดทองมันสุดยอดแฮง
นางดอกมีใบตองปกกับฝนมาถือเด้อครับ
ผม
โอ้ย
หลายแฮงเก็บมาหลายดอกแล้วเนาะ
สิพอสิบแล้วบ่
สุดยอดแฮง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยหักสามโอ้เป็นอันนั้นบ้าง จับแหงกับอะไรได้แต่มันสิได้บ่ล่ะบ้าวบ้าว
ส้มออกมามั้ง
ก็แข็งเลยนะ
แข็งอยู่เลยเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นขอเพิ่นถือฝนเนี่ยนะเพิ่นก็อยากอ่อนเนี่ยจ้ะ
เพิ่น แม่นะ ได้อยู่
เอาไปต้มน้ำลวกเนาะงามคือเก่าจ้ะ
ปี แม่นครับ จุ่มจุ่ม โอ้ยห่ม
ออกคักเนาะ
คักนี่เนาะ
ปีใดกับปีนั้นเนาะ
แม่
อืม
เอ้ยยังบ่เบิดเด้อครับ เดี๋ยวให้อีกครับ โอ้ยจะฟ้าโอ้ย เอ้ย
ยังไปอีกหลายเด้อแต่ว่ามันสิได้พอยี่สิบอยู่บ่ห่ม
อืม
พี่
ครับ เฮ็ดเป็นช็อตที่ยาวบ่ได้เนาะ อืมใส่ขอนเด้อครับเข้าไปนำบ่ได้ ทางนี้ครับพุ่นโอ้ย ต่อไปเลยพุ่น งามเลย เห็นล่ะ อือเห็นล่ะ
อืม
โอ้ย ไต่ ไต่เหือใหม่เนาะ พี่ ถึงหมดละ
แน่นอนดอกนี้ว่ะ
นับเข้ามา
ก่อนเอาแต่มือเด้อจ้ะ
เออเอา
แล้วฉันจะมาตัดขาข้างนอกเอาเนาะ
ครับ
อ่ายังบ่เบิดยังบ่เบิด อื
อุ้ยดอกเห็ดมัน
ยังบ่เบิดเด้อจ้ะหุ่นเนาะ
งานครับ
เห็นได้บ่
โอ้ยเป็นเสือขาเสือ
มันมาระบาดนี่แม่
มันเป็นเสือ โอ้ยฝนก็ลงเม็ดมาแห้งแล้วเด้อครับ ที่พ่อมันก็จะสิ ได้ยาวปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นไรนี่
โอ้ยขาเพิ่นครับ
ฝนก็มาเลยเด้อแต่มาแห้งเลย
ลงเม็ดแห้งแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย บ่ได้คลิปยาวปานใดเด้อจ้ะ
โอ้ยลงเม็ดแห้งครับบัด
นี่ไปอยู่รถก่อนมาจ้ะเนาะรอสถานการณ์ก่อนจ้ะ
แม่นครับ
เฮ็ดก็เห็นแน่อยู่เนาะ
มาหลังก็เชิงตายเชิงเอาไปตองกัง
โอ้ยสองจูบนี่บ่าว
เอาขึ้นมา
ไม่เห็นเป็นหมู่เด้อโอ้
ฝนก็ลงเม็ดมาแห้งเรื่อยๆครับ
เอาไปเอาเก็บเลยเก็บเลย เฮ็ดกับพอฝนก็ตกวุ้ยน้ำออกจากหมวกหน่อยอยู่
น้ำจนไหลลง ครับ ฝนลงเม็ดมา หาด้วยใจห่มใหม่ก็ยังลงแห้งเติบอยู่ครับ โอ้ฝนลงเม็ดมาแห้งแล้วเด้อครับ
สิไปอยู่รถเด้อจ้ะ อันนี้เป็นบ่ได้เนาะมาเนาะ
แม่นครับ โอ้ฝนตกลงมาแห้งแล้วครับ
จ้ะในพาพี่น้องไปบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเนาะว่าผลงานเฮามื้อนี้ได้หลายปานใด
เพราะ โอ้ยยังมุม
เอาเอาเอาไว้ก่อน นั่นดอกนึงซะลงอยู่ใต้ใบตอง โอ้ยดอกแห้งเอาบ่ได้ ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานของเราครับ ครับนี่ผลงานของเราครับ
วันนี้เฮ็ดหาง่ายแฮงเด้อจ้ะย่างเข้าไปพ้อหมู่ หมู่แรกเฮามันเกือบสามสิบพุ่นเนาะบาดเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
แม่นครับ
ดอกน้อยๆเล็กๆเฮานี่ฝนตกก็ดึงเอาเลยเนาะบ่ค่อยได้ถ่ายเวลาเฮาก็อาจสิสั้นได้เด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
พอฝนตกเนาะถ้าอยู่บนเขาเนาะจ้ะตอนนี้มาจังก็มาปิดคลิปในรถเนาะ
ครับ แต่เวลาแป๊บเดียวครับ
แม่นบ่พอชั่วโมงเนาะเต็มที่ก็ ครึ่งชั่วโมงนี่แหละเนาะย่างไปเพราะว่า
ครับ เห็ดเต็มตาครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเพิ่นก็ออกสิหลายแน่เนาะอีกอย่างหนึ่งเมื่อคืนพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้ไต่ปานใดเนาะไต่ก็สิไต่บ่หลายเนาะจ้ะว่าฝนตก
แม่นครับ ฝนตกครับ แม่น
หลังจากนั้นย่างเข้าไปแป๊บเดียวก็พ้อเฮ็ดหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเสียทีแต่ว่าฝนเนาะ
แม่นครับ
ว่าตอนนี้ว่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะก็คือสิได้กลับบ้านเนาะ
แม่นครับตอนนี้เพิ่นก็ยังลงเม็ดแห้งอยู่ครับ
เพราะ แม่นจ้ะเพราะว่าก็คือสิตกเบิดมื้อแบบนี้เนาะ
ครับเพราะว่าพายุเข้าเนาะ
แม่นจ้ะเสียดายแฮงจ้ะเห็นเฮามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มันสิบานถิ่มที่บ้านทะนง
อือฮึ
มันมันมีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่
ผมมาเก็บอะเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนจ้ะอี
แม่น
มันอยู่ไปกะคือสิเฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
อีกอย่างหนึ่งบ้านเราบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวแขนยาวมาหลายหลายชุดเนาะเอาแต่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นมานะจ้ะ
บ่ได้เตรียมมาเลยครับ แม่นครับ
ก็เลยสิได้พาพี่น้องเฮากลับบ้านแล้วเด้อจ้ะก็อาจสิเป็นคลิปสั้นๆเนาะ
ครับเพราะให้พี่น้องเห็นเนาะ
แม่นจ้ะจังมาลุ้นกันมื้ออื่นว่าเฮาสิได้เข้าป่าอีกบ่เนาะว่า
แม่น
ฝนสิ
หยุด
ซาสิบางให้เฮาได้เข้าป่าเก็บเห็ดหาไอ้พ้อกันกับพี่กับน้องบ่นะจ้ะ
แม่นครับถ้าแม่นได้มามาร้านก็สิได้เตรียมตัวกว่านี้ครับเพราะว่ามันก็คิดว่าเพิ่นก็จะแกล้งออกเนาะ
เพราะว่ามื้อว่ามื้อเช้าอยู่บ้านเฮาเช้าเนาะเฮาจั่งได้เดินทางมานะจ้ะ
แม่นครับ อ่าบ่ได้เตรียมพร้อมเลยครับมื้อนี้ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้ามาลำสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า